ใครบอกว่ายาเสพติดมันแก้ปัญหาให้เราได้ มันเป็นเรื่องโกหก ทุกอย่างมันเริ่มต้นขึ้น ตอนที่พ่อมีแม่ใหม่ เราก็เป็นแค่ส่วนเกิน ความไม่เข้าใจที่เกิดขึ้นมันยิ่งทำให้รู้ว่า
พ่อไม่เคยฟังหนูเลยอะพ่อฟังมั่งดิ
คนที่จะช่วยแก้ปัญหาให้เราได้ ก็คือเพื่อน สิ่งที่เพื่อนบอกว่ามันดี ก็แค่ทำให้เราลืมความทุกข์ก็ได้ เพียงแค่ชั่วขณะเราตัดสินใจหนีออกจากบ้าน หลงกับสิ่งมัวเมา ลืมพ่อ ลืมอนาคตตัวเอง แล้วเราก็ท้อง กลับมาบ้านด้วยความอาย และความรู้สึกผิดแต่พ่อก็ยังให้อภัยเราเสมอ แต่ถึงจะเป็นแบบนั้น เราก็ยังคงกลับไปหามันอีก เพราะฤทธิ์ของยาเสพติด มันทำให้เราลืมทุกอย่างรอบตัวไปได้อย่างง่ายดาย แม้กระทั่งลูก ใครบอกว่ามันมีความสุข มันคือความทรมานที่เราไม่สามารถควบคุมมันได้ อาการหลอน อาการระแวง ทั้งของเราและของคนรอบข้าง ทำร้ายเราทั้งสิ้น พ่อไม่เคยรู้เลยว่าเราติดยาจนกระทั่งวันที่โดนจับ
มีอะไรทำไมไม่บอกพ่อ
แม้แต่ลูก เขาก็ไม่เคยรู้ว่ามีแม่แบบนี้ ครอบครัวไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิด คนที่ดูแลลูกเรา กลับเป็นคนที่เราไม่เคยยอมรับเขามาตลอด แต่เมื่อเราตกเป็นทาสของยาเสพติด เราก็กลับไปเสพมันอีก และเสพมันหนักมากกว่าเดิม จนมีอาการคลุ้มคลั่ง ขาดสติ ทำร้ายได้แม้กระทั่งลูก หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้น เราก็ตัดสินใจเข้ารับการบำบัด
แม่ไม่สบายหายไวๆนะครับ แล้วกลับมาอยู่กับฟิลนะครับ
เสียงของลูกที่ได้ยิน มันเหมือนเตือนสติว่าเราไม่ได้แค่ทำร้ายตัวเองเท่านั้น แต่ยังทำร้ายคนที่อยู่รอบข้างเราด้วย เราเองที่คิดว่าพ่อไม่เคยรักเรา คิดว่าพ่อเกลียดเรา แต่สิ่งที่เราทำกับเขาและลูก มันกลับเลวร้ายยิ่งกว่า มันอาจจะทรมาน ที่ไอ้ยาร้ายมันคอยมาชวนให้เรากลับไปหามันอีกเสมอ แต่ครั้งนี้ จะเป็นการเลิกยาครั้งสุดท้าย เพราะเราจะไม่กลับไปหามันอีก แม้ชีวิตจะเคยพลาดพลั้งเพราะยาเสพติด แต่เราก็ได้ชีวิตใหม่กลับคืนมาด้วยความเข้มแข็ง ด้วยความรัก ความเข้าใจจากคนรอบข้างที่คอยให้โอกาสเราเสมอ ในวันที่เพื่อนบอกให้ลองใช้ยาเพราะมันดี หรือจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม จากชีวิตที่ผ่านมา ยืนยันได้ว่ามันคือการโกหก